เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าน้ำตาล น้ำตาลเป็นเด็กที่รักแม่มาก แต่ช่างน่าเศร้า เพราะมะเร็งร้ายเพิ่งฆ่าชีวิตแม่ของน้ำตาลไปเมื่อไม่นานมานี้ น้ำตาลจึงต้องอยู่ลำพังกับพ่อสองคน แต่ว่าหลังจากที่แม่ของเธอนั้นได้เสียชีวิตไปสักพัก พ่อก็เริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมบางอย่างที่เปลี่ยนไปของลูกสาวอย่างน้ำตาล กลางดึกลูกสาวมักจะเดินออกจากห้องไปเป็นประจำ ซึ่งตอนแรกพ่อก็ไม่ได้สงสัยอะไรเพราะคิดว่าคงไปเข้าห้องน้ำละมั้ง หรืออาจจะดื่มน้ำ แต่แล้วมันก็เริ่มมีความผิดปกติบางอย่างเมื่อคนพ่อสังเกตว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำๆทุกวันจนน่าแปลกใจ พ่อจึงเริ่มสงสัยว่าลูกสาวนั้นหายไปเข้าห้องน้ำนานเกินไปหรือเปล่า หรือที่แท้จริงเธอไปทำอะไรตอนดึกกันแน่ และในเย็นวันต่อมาเมื่อพ่อกะที่จะต้มมาม่าร้อนๆซดกินสักหน่อย พ่อของน้ำตาลก็ต้องรู้สึกแปลกใจที่มีเพียงมาม่ารสต้มยำน้ำใสเท่านั้นที่หมด นี่ลูกสาวของเขากินมันจนหมดอย่างนั้นหรอ เพราะในบ้านก็มีแค่เราสองคนพ่อลูกนี่นา นั่นคือสิ่งที่พ่อของน้ำตาลคิด ก่อนที่พ่อจะซื้อมาม่ามาเติมใหม่ และเขาก็มักจะพบว่ามีเพียงมาม่าน้ำใสเท่านั้นที่หมด พ่อจึงได้ถามกับลูกสาวหลังจากที่เธอเลิกเรียนและกลับมาบ้านในเย็นวันนั้นว่า เธอกินมาม่าต้มยำน้ำใสหมดอีกแล้วหรอ ใช่ค่ะ หนูเป็นคนต้มมันเองค่ะ
ถ้ากลางคืนลูกเกิดหิว พ่อซื้อพวกขนมปังมาไว้ให้แล้วนะ เพราะถ้ากินมาม่ามากเกินไปพ่อกลัวว่ามันจะไม่ดีต่อสุขภาพลูกเอานะ มันมีโซเดียมที่ค่อนข้างสูง
ลูกสาวยิ้มพลางพยักหน้าก่อนที่พ่อนั้นจะเตรียมอาหารเย็นให้กับเธอ ครั้งนี้พ่อเตรียมอาหารเย็นให้มากขึ้น เพื่อตอนดึกลูกสาวจะได้ไม่เกิดหิวและลุกไปต้มมาม่ากินอีก แต่สุดท้ายขนมมันก็กลับเหลือเอาไว้เหมือนเดิม และสิ่งที่หมดและหายไป มีเพียงแค่มาม่าต้มยำน้ำใส จนพ่อเริ่มรู้สึกแปลกใจแล้วว่า ลูกสาวชอบกินมาม่าต้มยำน้ำใสมากขนาดนั้นเลยเหรอ กินบ่อยขนาดนี้กินทุกวันเลยเหรอ นี่มันไม่ค่อยจะดีต่อสุขภาพแล้วนะ ในคืนนั้นพ่อก็เลยกะว่ากลางดึกคืนนี้แหละ ถ้าพ่อได้ยินเสียงลูกสาวลุกไปทำอะไรที่ห้องครัวหลังบ้านอีก พ่อจะแอบตามไปดูให้รู้ไปเลยด้วยความรู้สึกสงสัยแบบตะหงิดตะหงิด ตอนแรกพ่อก็เห็นว่าลูกสาวกำลังยืนเฝ้ากาน้ำร้อนให้มันเดือด แต่ว่าสิ่งที่ทำให้พ่อนั้นแปลกใจคือท่าทางของลูกสาวที่ดูเหม่อลอยแบบแปลกๆ เหมือนเธอนอนละเมอมากกว่า พ่อสงสัยว่าน้ำตาลนอนละเมอหรือเปล่านะ แต่ว่าหลังจากนั้นน้ำตาลก็เริ่มทำบางอย่างแปลกๆ เธอต้มมาม่าแล้วเอาถ้วยมาม่าไปวางตรงพื้น ก่อนที่จะมีท่าทางเหมือนกำลังคุยกับใครบางคนอยู่ หรือพูดคุยคนเดียวพ่อก็ไม่แน่ใจ พ่อจับใจความไม่ค่อยได้ว่าลูกสาวนั้นพูดคุยอะไร เพราะเสียงมันค่อนข้างเบามาก หลังจากนั้นผ่านไปนาทีมาม่าก็เริ่มอืด ลูกสาวกลับนำมาม่าไปเทออกทางหน้าต่าง ก่อนที่จะเดินกลับห้องนอนไป เมื่อพ่อเห็นดังนั้นก็เลยไปดูที่นอกหน้าต่างก็พบกับเส้นมาม่าจำนวนมากที่กำลังเน่าและย่อยสลาย แสดงว่าลูกสาวที่ผ่านมาเธอไม่ได้รู้สึกหิวและกินมาม่าตอนดึก แต่เธอต้มมาม่าแล้วกลับนำมันไปเททิ้ง ซึ่งพ่อก็ไม่รู้ว่าทำไมน้ำตาลถึงทำแบบนั้น ในวันต่อมาเธอก็ทำเช่นนั้นอีกครั้ง วนลูปไปแบบนี้ตลอด จนกระทั่งวันนี้พ่อเริ่มสังเกตเห็นว่า ตรงพื้นบริเวณที่ลูกนำถ้วยมาม่าไปวางนั้น ดูเหมือนว่ามันมีเงาของใครบางคนอยู่ด้วย ทำเอาพ่อของน้ำตาลรู้สึกตกใจมาก ก่อนที่จะได้ยินลูกสาวพูดว่า ให้ผู้หญิงคนหนึ่งรีบกินมาม่าให้เสร็จ เพราะเธอรู้สึกง่วงนอนมากแล้ว ยิ่งพ่อได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งรู้สึกตกใจ หรือว่าน้ำตาลต้มมาม่าไปให้ภรรยาของเขาที่เพิ่งตายไปหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้นี้คลับคล้ายคลับคลาว่าเหมือนได้ยินคำว่าแม่ด้วย งั้นแสดงว่าลูกสาวมาต้มมาม่าให้แม่ที่เสียชีวิตไปกินทุกคืนหรอ พ่อตัดสินใจว่าจะเข้าไปถามลูกสาวตรงๆไปเลย แต่แล้วเมื่อเขามองไปที่ลูกสาวเขากลับรู้สึกตกใจเล็กน้อย พอลูกสาวนั้นยังนอนละเมออยู่ พ่อก็เลยรอให้ถึงวันต่อมาและตัดสินใจถามน้ำตาลไปตรงๆเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น น้ำตาลจึงได้ยอมรับว่าเธอเห็นวิญญาณของแม่มาขอให้ต้มมาม่าให้กินทุกคืน และแม่สั่งกำชับไว้ว่าห้ามบอกพ่อนะ คนพ่อจึงคิดว่ามันไม่น่าจะใช่แล้วล่ะ ถึงภรรยาของเขาจะเพิ่งตายไปไม่นาน แต่ก็ไม่น่าจะมาขอกินเช่นนี้ มันดูแปลกๆชอบกล แถมภรรยาของเขาตอนมีชีวิตก็ไม่ได้ชอบกินมาม่าอะไรขนาดนั้นด้วย ในคืนนั้นพ่อจึงบอกลูกสาวว่า อย่าออกไปทำมาม่านะ พ่อสั่งห้ามลูกสาวเอาไว้อย่างเด็ดขาด ในคืนแรกที่สั่งห้ามทุกอย่างมันก็ผ่านไปอย่างปกติไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลย จนกระทั่งมันเข้าสู่ค่ำคืนของคืนวันที่3 พ่อกลับได้ยินเสียงหญิงสาวร้องไห้โหยหวน และเหมือนกับได้ยินเสียงวิววิวร้องเรียกลูกสาวที่ห้องของตัวเองด้วยเสียงหวีดร้องแทบทุกคืน <laughs> กูหิว กูหิว ในตอนนั้นลูกสาวได้แต่สั่นอยู่ในห้องด้วยความรู้สึกหวาดกลัว ก่อนที่จะไม่ออกไปตามที่พ่อของเธอสั่งเอาไว้ จนกระทั่งเสียงโหยหวนนั้นค่อยๆเงียบลง ด้วยความที่จะต้องรู้ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คนพ่อจึงค่อยๆเปิดประตูออกไปดู ก่อนที่เขาจะถึงกับตกใจ จนพูดไม่ออกเมื่อพบว่ามีร่างหญิงสาวผิวดำเป็นตอนตะโกคนหนึ่งกำลังค่อยๆคลานกลับเข้าไปในตู้ช้าๆในสภาพน่ากลัวเลยล่ะ ตู้ใบนั้นพ่อได้มาประมาณต้นเดือนที่ผ่านมา เพราะมีคนขายของเก่านำมาขายให้พ่อในราคาที่ถูกๆที่หน้าบ้าน พ่อก็เห็นว่ามันถูกดีเลยได้ซื้อเอาไว้เลยไม่คิดอะไร และเอาตู้นั้นมาวางทิ้งเอาไว้ในห้องครัว แน่นอนว่าภายในตู้นั้น หญิงสาวคนนั้นที่พ่อเห็น เธอจะโดนเผาเป็นตอนตะโกอยู่ในตู้นั้นหรือเปล่านะ แต่ตู้ก็ยังดูปกติอยู่เลย จนพ่อได้มารู้ภายหลังจากคนขายของเก่าว่า ในตอนนั้นบ้านเกิดไฟไหม้ มีหญิงสาวคนหนึ่งโดนไฟคลอก ก่อนที่เธอจะคลานเข้ามาหลบอยู่ในตู้แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เพราะเธอนั้นได้ถูกไฟเผาไหม้และเสียชีวิตไปแล้ว แต่ตู้นั้นกลับเพียงแค่ไหม้เล็กน้อย ก่อนที่จะถูกนำมาต่อเติมใหม่แต่งเติมใหม่ให้เหมือนตู้ใหม่ หลังจากเหตุการณ์นั้นพ่อของน้ำตาลจึงได้ตัดสินใจที่บริจาคตู้นั้นไปให้แก่วัด และสองคนพ่อลูกก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์ประหลาด และลูกสาวก็ไม่เคยตื่นมาต้มมาม่ากินยามดึกอีกเลย คาดว่าวิญญาณที่เสียชีวิตในตู้นั้น เธออาจจะเป็นคนที่ชอบกินต้มมาม่าเป็นอย่างมาก สำหรับใครที่ขี้เกียจออกไปซื้อมาม่าทีละห่อ ก็สามารถซื้อแบบยกลัง แถมยังมีส่วนลดพิเศษให้ด้วย ได้ที่ลิงก์ผลิตภัณฑ์ที่ทางช่องได้เพิ่มไว้ให้นะคะ จะได้ไม่ต้องถือหนักๆ ถือมาจากข้างนอก เพียงแค่กดสั่งซื้อ คุณจะได้ทั้งส่วนลด และส่งฟรีถึงที่บ้านกันเลยทีเดียว จะได้ไปทานมาม่ากันอย่างอร็ดอร่อย โดยไม่ต้องถือมาหนักๆด้วย หากสนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ตามลิงก์ผลิตภัณฑ์ที่ทางช่องได้ทิ้งไว้ให้ค่ะ